ขอยืดหน่อยประมาณนี้ได้ไหมจะติดไหมวะเมื่อกี้มันก็ไม่ติดนะไปครับ แหวบเหยียบปิ้งตองเปิดประตูติดไหม โอ้โหโดนว่ะตัวหลุดไปเลย อุ้ยเกือบไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวนะขอคิดก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเมื่อกี้มันไม่ได้แล้วเนี่ยต้องทำเป็น2ช่วง โอ้ไม่ได้ก็ติดเหมือนกันเนาะโอเคประมาณนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะทุกคนผมกลัวอย่างเดียวคือโอ้ติดแน่ๆเลยอะผ่านไปสีฟ้าโอเควิ่งไป เนี่ยติดติดติดเนี่ยติดเต็มๆเลยโอ้โห ถ้าอย่างตรงเนี้ยมันอาจจะโอเคสุดแล้วอะในการทำไอ้เนี่ยมันยากไงหรือว่าเราจะทำแบบนี้แล้วก็ใช้เป็นพวงสว่านขึ้นไปแล้วก็อันนี้ก็ยึดมาอันหนึ่งจากนั้นก็ยึดด้วยอันนี้แบบนี้เลยธรรมดาแต่ว่าเราแค่ใช้อันเนี้ยแค่อันเดียว อยู่ไหมอยู่ถ้าไม่อยู่ก็เอานี่อันนึงนะให้เพื่อความมั่นใจความมั่นใจหน่อยอ่ะไม่งั้นอยู่ตรงนี้อยู่ไหม แน่นแน่นอย่างนี้แน่นแน่นอน